คณะกรรมการสุขอนามัยแห่งชาติจีนเปิดเผยตัวเลขสถิติในช่วง ห้า ปี ของแผนพัฒนาประเทศระยะ ห้า ปีที่ สิบสี่ ระหว่างปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบห้า จีนมีจำนวนประชากรผู้สูงอายุกว่า สามร้อย ล้านคน โดยจีนกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุในระดับกลาง ในอนาคตการดูแลผู้สูงอายุนอกจากการติดตามและดูแลผู้สูงอายุแล้ว ยังต้องมีการเน้นทางวัฒนธรรมและสุขภาพจิตของผู้สูงอายุอีกด้วย มีหลักประกันการใช้ชีวิตในบั้นปลาย มีความสบาย เช่น ในมณฑลเหอเป่ย ผู้สูงอายุก็ใช้ชีวิตอย่างสนุกสนาน ในสถานดูแลผู้สูงอายุ ปัจจุบันมีผู้สูงอายุกว่า เจ็ดพัน คน ใช้ชีวิตอยู่ในสถานดูแลผู้สูงอายุแห่งนี้ ซึ่งจัดโรงพยาบาลโดยเฉพาะ เพื่อดูแลผู้สูงอายุผู้สูงอายุที่มีความแข็งแรง สามารถดูแลตนเองได้ ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่อย่างสบาย ในขณะที่ผู้สูงอายุที่เป็นโรค และมีสมรรถภาพที่ไม่เต็มร้อย จะได้รับการดูแลเป็นอย่างดี